ถูกฟ้องคดีฉ้อโกงมาจะมีแนวทางในการต่อสู้คดีอย่างไรบ้างมาฟังวันนี้ทนายเจจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมรับคดีมาคดีหนึ่งนะครับเป็นการลงทุนกันนะครับ ขอไม่อนุญาตเอ่ยแล้วกันว่าลงทุนอะไรกันนะครับแต่ว่ามันมีการลงทุนกันจริงนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินนะ ค่ากำไรที่เกิดจากการลงทุนกันมาเนี่ยนะครับหลายครั้งหลายคราวนะครับไม่ได้ลงทุนครั้งเดียวนะ ทุนทรัพย์เบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับ ที่มันมีการลงทุนกันแล้วมีการคืนเงินกันไปเนี่ยนะครับลงก้อนนี้คืนเงินก้อนนั้นนะฮะ มันมีการลงทุนกันมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องหลายครั้งนะระยะเวลาของการลงทุนเนี่ยตีว่าประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะครับเงินหมุนเวียนในบัญชีเนี่ยสามสิบกว่าล้านเลยนะฮะ แต่ทั้งนี้นะครับมันจะมีบางส่วนนะครับที่ไม่ได้คืนนะครับเนื่องจากติดขัดปัญหาหลายๆประการนะครับเช่นเราก็โดนโกงมาบ้างนะครับหรือว่ามันเป็นเงินที่สำรองจ่ายเอาไปทำอย่างง้นอย่างนี้กันบ้างนะครับที่มันยังดิฟกันอยู่นะครับมันมีส่วนต่างที่มันไม่ได้คืนนะครับ ประมาณ สามถึงห้า ล้านนะครับอันนี้เขาก็ติดใจในส่วนนี้ดำเนินการฟ้องร้องคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงมานะครับอ่านะครับฟ้องข้อหาฉ้อโกงมาทั้งหมดสิบกว่ากรรมเลยนะฮะอ่านะครับผมก็เป็นทนายฝ่ายจำเลยนะครับ เป็นทนายฝ่ายจำเลยก็เตรียมที่จะต่อสู้คดีนะครับอันเนี้ยเป็นอุทาหรณ์นะครับเล่าให้ฟังนะครับ ถามว่ามันจะใช้ได้ทุกเคสไหมเดี๋ยวลองวิเคราะห์กันพิจารณากันไปเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ผมรับข้อเท็จจริงมาผมถามลูกความคำแรกเลยครับว่า รับเงินมาเนี่ยนะครับ ที่เขาฟ้องมาเนี่ย เอาไปลงทุนต่อจริงหรือไม่หรือมีการที่ยักยอกหรือโกงเขาไว้บางส่วนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่ามันมีส่วนที่เขาโกงจริงเนี่ยนะครับแล้วมันเป็นความผิดทางอาญาเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้สู้คดีนะครับเออ ลูกความก็ตอบมานะครับตอบทนายเจมาว่าไม่มีส่วนที่เขาหักเอาไว้เลยทุกส่วนที่ เขาโอนมานะครับหมายความว่าผู้เสียหายโอนมาเนี่ยโจทก์ที่โอนมาเอาไปลงทุนต่อทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามันมีบางส่วนที่ทำให้ เขาไปเก็บเงินจากทางปลายทางมาไม่ได้นะครับอ่านะครับแล้วก็อีกบางส่วนที่มันเป็นเงินหมุนนะครับทำให้มันไม่สามารถที่จะจ่ายได้นะครับ เออนะครับมันไม่สามารถที่จะจ่ายได้ทำให้มันติดขัดปัญหาแล้วก็เป็นในส่วนของช่วงโควิดด้วยบางส่วนนะครับที่ทำให้ ธุรกิจเนี่ยมันล้มนะฮะนะทำให้มันไม่สามารถที่จะจ่ายเงินกันคืนได้นะครับ ผมฟังแล้วนะครับแล้วก็ดูพยานหลักฐานต่างๆแล้วนะครับประการที่จะตั้งประเด็นสู้นะฮะหนึ่งคือเป็นเรื่อง อายุความนะครับอายุความเพราะว่าอย่างที่ทราบกันคดีฉ้อโกงเนี่ยเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะ ต้องแจ้งความหรือฟ้องร้องภายในสามเดือนนับจากวันที่รู้ว่าถูกโกงนะครับ เขาอ้างว่าเพิ่งมาทราบนะครับอ่าเพิ่งมาทราบเมื่อปีอ่าเร็วๆนี้เนี่ยนะครับนะเมื่อปลายปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็แจ้งความไว้แล้วก็ตำรวจทำงานช้านะครับก็เลยมาฟ้องเองนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันนะครับว่ามันมีการทวงเงินกันตั้งแต่ปีโควิดใหม่ๆแล้วนะฮะหกสาม หกสี่แล้วนะครับมันจะมาอ้างว่าเพิ่งรู้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสู้นะครับ ประดักประเด็นประการต่อมานะครับ ก็คือเรื่องของผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ แม่นะครับมันลงทุนกันไปมาไปมาไปมาเป็นร้อยครั้งนะครับอ่าร้อยสองร้อยครั้งนะ มันจะมาฉ้อโกงได้อย่างไรนะครับถ้ามันจะฉ้อโกงเนี่ยมันไม่ลงเงินกันเยอะขนาดนี้นะครับไม่ลงเงินปันผลได้รับเงินปันผลไปมาไปมาไปมาเนี่ยหลายครั้งมากเลยนะครับมันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ โอเคแหละว่ามันมีส่วนที่มันไม่คืนเนี่ยอันนี้เข้าใจครับแต่คุณจะเอาคดีอาญามาบีบคนอื่นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะเออมันไม่ถูกต้องมันใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะครับเงินปันผลเงินกำไรคุณก็ได้คืนนะคุณต้องไปฟ้องแพ่งฟ้องล้มละลายมานะไม่ใช่เอาคดีอาญามาบีบคนอื่นนะครับอันนี้ผมก็มองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับสาเหตุที่ผม ไม่ให้ลูกความเนี่ยไปยอม หมายหมายความว่าเซ็นในส่วนของคดีอาญาว่ายอมผ่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีสาเหตุครับ ถ้าหากว่าไปเซ็นไว้นะฮะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาวันนี้คุณอาจจะจ่ายไหวแต่วันอนาคตข้างหน้าคุณจ่ายไม่ไหวขึ้นมาศาลไม่ฟังนะครับ ว่าคุณจะติดขัดปัญหาอะไรนะครับศาลไม่ฟังศาลเอาเข้าคุกเลยนะครับอันนี้อันตรายมากถ้าหากจะต้องไปเซ็นนะครับต้องไปเซ็นในคดีแพ่งเท่านั้นหรือถ้าเซ็นกันข้างนอกแล้วเขาถอนฟ้องอันนี้ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าไปเซ็นยอมรับในคดีอาญาแล้ววันใดวันหนึ่งที่จ่ายไม่ไหวเรียบร้อยเลยครับนะ ไปขอเจ้าหนี้บอกว่าเอ้ยขอลด ยอดที่ไปเซ็นกันไว้ในศาลได้ไหม มันไม่ได้ครับไม่ได้นะต้องตรงไปตรงมาต้องเป๊ะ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 นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ สู้คดีไปก่อนนะครับแล้วก็ไปว่ากันในทางแพ่งเอาดีกว่านะครับอ่านะครับส่วนว่าประการอื่นๆเนี่ยเป็นประเด็นยิบย่อยประเด็นรองลงมานะครับที่ที่อ่าอาจจะเป็นข้อต่อสู้ที่ผมไม่สามารถเอามาเล่าให้ฟังได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าประเด็นหลักๆเนี่ยเวลาสู้คดีเรื่องฉ้อโกงเนี่ยก็ไปดูก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งหรือไม่เขาฟ้องมาบีบหรือเปล่าและมีส่วนที่เรากระทำความผิดหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าไม่มีเลยเนี่ยส่วนที่กระทำความผิดแล้วมันไปเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งได้ก็สู้คดีไปครับนะหรือดูเรื่องอายุความอาจจะน็อกกันแค่ด้วยเรื่องของอายุความครับ หลายๆคดีเป็นอย่างนี้นะครับถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ